ผมอะครับ
ครับผม
ผมเป็นคนเรียบๆตบเด็กเตะหมาท้าหญิงต่อย
เอ่อ <laughs> ทำร้ายคนท้องและคนชรา
อุ้ยพี่ชอบสเปคพี่
ไม่ทำเลยอะไรอะไรเหล่านี้ผมไม่ทำเลย
อ่าไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เดี๋ยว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 น้องตุ๊กตาแป๊บนึงคุณอันนี้มามานี่มานี่มานี่เร็ว
ทำไม อะไรอะไร
ฮะ
โอเค
กล้องฉันล่ะกล้องฉันเดี๋ยวตูมตามช้าก่อน กล้องส่วนตัวพี่ด้วย ชอบมากเลยหมดตังค์ไปเยอะนะครับโบดแหวกไปเนี่ย ยัง
พอดีเปิดไม่เป็นนั่นไงว่าแล้ว
ไหว ไหวไหมนะ
คือโชคไม่ช่วยอ่ะนะ
กล้องไหนโลกเอออ่าเดี๋ยวนะฮะ
เอ อ อันนี้หมดไปเยอะเหมือนกัน
โธ่
นะคะ
หมดไปตั้งสิบหกบาท อีกรูปหนึ่งกันเหนียว
ฉันใกล้ชิดกว่าอย่า
ขอบพระคุณมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝีเท้าของตูมตามกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่ megabangna นะครับคุณอยู่กับตูมตาม thestar กับงานของเราในวันนี้ครับเชียร์มันสนั่นโลกลุ้นโชครับล้านกับคมชัดลึกนะฮะ
อ่ะ
ถ้าตูมตามเตะเข้าพรุ่งนี้ตูมตามสิบโมงมาแข่งกับเราด้วยนะครับ
เฮ้ยได้ไหมอะได้ไหมอะถ้าเกิดเข้าอะ
เออ ได้เลย
เออ
หนึ่งสองสาม อ๋อ
เอ้ย
คุณพระช่วย
ทำไมอะ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นใครเตะบอลได้เท่ขนาดนี้ ลูกที่สองเอาสิเขาสามลูกกติกาคือสามลูกไงกติกาคือสามลูกเออ
ให้ให้สามลูกเออ
ลูกต่อไป
โอ้ย
เฮ้ย
เก่งมากเลยอะ
พรุ่งนี้คุณมาชิงนะ คุณอ่านได้นะ
ตุ๊กตา พี่ขนลุกเลยอะพี่
เออเอาละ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  ตบปะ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  ตบปะ
อะไรฉันดีใจกับน้องเขา
พวกเราเดี๋ยวดักรอมันหลังเนี่ยเดี๋ยวหลังลง
ดีใจ เก่งมาก เก่งมากเลยอะ
คือปกติเราให้สามลูกแต่ว่าถ้าเกิดลูกที่สองเข้าปุ๊บก็คือชิงชนะเลิศเลยพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
ตูมตามว่างไหม
ตุ้มตามว่างไหมมาเตะกับเราเอาใส่หมวกใส่แว่นใครจำไม่ได้หรอกเราไม่เราไม่นี่เราโมโม่ซองไปถ้าได้นะครับรถคันนี้นะครับ เก้าแสนสามพัน บาทเป็นของตูมตามนะฮะรับไปเลยนะครับผมนะอ่ะนี่ก็คือตัวอย่างนะครับขอบคุณมาก